โยสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะฮะวันนี้ผมกับ Poonzazatv นะครับผม เฮ เจอกับอะไรอ่ะแล้วก็เนมพายสักอย่าง เปลี่ยนหนึ่งเนี่ย ก็เปลี่ยนหนึ่งได้ไปเดิมว่าแต่ฟัง เชิญฮะ ไม่จะบอกนะกันดีวานะกันดีวาอีกแล้ว <laughs> กันดีวาอีกแล้ว กันดีวานี่เป็นเด็กที่เก่งมากเลยนะครับ ไม่โดน nerf แถมยังจะโดน buff เพิ่มอีกนะครับ เด็กบ้าอะไรก็ไม่รู้ ครับผม เมื่อถูกทิ้งนะโซพัสหนึ่งกับไปกองโจวโอของก็ดี มีทุก clan เลยไอ้มีทุก nation เลย โอเคสตาร์ผม draw ครับ อยากทิ้งจังเลย คิดว่าผมน่าจะเล่น turn เดียวปิดปะ อืม ทิ้งไปนะครับเก็บไว้การฮะ skill ของ Rorowa เกตหนึ่งครับได้ ในโทเค็นฮะ battle ฮะตีเลย อ่าลืมจั่วจาก skill ฮะลืมอ่ะ จั่วก่อนฮะพอเราเริ่มคนหลังฮะ ตีไปเช็คครับผม ไม่มี trigger เทรสามตัว ทำเกมเขานะฮะ รันดีวะนะฮะ แต่ได้การ์ดก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวไม่มีการ์ดนะ เด็กมันแรงนะ แรงเวอร์ครับแรงเดนดอครับ ทิ้งครีไหม ทิ้งครีครับ ไลท์ครับ skill ของ Rorowa เกตสองครับเสกโทเค็นสองตัวครับ ถ้าเขาจะ retire ก็โทเค็นไว้ครับ เอาไปเลยนะฮะ ตีครับ ได้ไหมฮะ เออผมหลุดหรือเปล่าจุด โอเค over trigger โอ้ my god ทำอะไรได้แล้วบ้างนะ อ่า บวกหมื่นแถวหน้าคีหนึ่งฮิวหนึ่งใช่ไหม โอเคบวกหมื่นแถวหน้าก่อน คีหนึ่งจั่วสองนะปุ๊บปุ๊บเอ้ยเฮียจั่วเกิน มิสคลิก สองคี vanguard ครับ โอเคตีต่อเลยร้อยล้านกับอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> การไป จบ turn จบ turn ว้าว over trigger ครับ ก็คือโอเวอร์เขียวเนี่ยจะเป็นโอเวอร์ที่ ดีนะ ถ้าสมมติในต้นเกมนะ แต่ว่าจะไม่ดีเท่ากับใต้ท้ายเกมอันนี้ถ้าทุกคนอยากเปลี่ยนก็เป็นโอเวอร์เคเลเมนต์ตัวสีแดงก็ได้นะ นี่เราโชคดีไง เลือกเกรดศูนย์ฮะ ไม่มีไง ไม่ได้ยิงไง <laughs> อดไงครับ เลือกตามเกรดไง ไม่มีไง ไม่มีสักเกรดไง นะครับ รอจากอะไรอ่ะ รอจากอะไรอ่ะฮะ เมื่อกี้ โอ้ไม่ได้แกะเรียทายอ่ะดีทายไป สกิลฮะของ Best Harvest จะได้ได้นี่ด้วยนะ ได้ได้จั่วนะครับ ผมว่าผมน่าจะทิ้งเป็นลาดีน่าตัวนี้ครับ พอลงมาใหญ่เลยนะ บวกตามใบตัวที่สองแล้วนะครับ ก็แถวหน้าบวกไป เอ้ยทุกตัวดิ ไม่ไม่แถวหน้านะครับ บวกสองพันตามการ์ดใบก็บวกไปสี่พัน โคตรโกงอ่ะ ใครคิดว่าไม่โกงบ้างอ่ะ ถามจริงตัว แล้วทำเวฟได้ด้วยนะเด็กบ้าอะไรไม่รู้ เอาไป สลับที่นะครับ ตัวนี้ทำเวฟได้ ปล่อยสี่เลยไหมนะครับ กาดไม่ได้เลยมือ <laughs> มือกาดไม่ได้ครับ ทำไงดีอะ มือมันกาดไม่ได้ ต้องทำใจนะ จริงปะ โรสเลต Pair of Eyes แล้วเราเริ่มหลังด้วยไง เด่น ตัวนี้ต้องตีใส่เกรดสามนะ อ๋อ ยังไม่ได้เวฟนะ อ๋อ ไม่เป็นไร ผมกะ ผมปล่อยลูกเล่นอยู่แล้วตอนนี้นะครับ ปล่อยลูกเล่นนะ อ่ะ ปล่อย เอ้า ไม่ใช่ลาดีน่าเหรอ อ๋อ แต่ ผมกลับกดใต้กองเหรอ ผมกดพลาดเองนะ ขอไป ไม่เป็นไร อ่า ตีก็โนโอกาสครับ ฮิวริเกอร์ โอ้ยังจะได้ฮิวอีกเหรอ สุดยอด เด็กเก่งจริง โอ้ ฮาเวดอีกแล้วนะครับ การ์ดมันโคตรเก่งเลยการ์ดไปเนี่ย เก่งไปไหน การ์ดไม่ได้เลยครับ เอ้า เนี่ยเมาส์ผมมันชอบเวอร์อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เมาส์ผมมันชอบเอ๋ออ่ะ <laughs> เมาส์ผมมันชอบเอ๋ออ่ะ จริง ทิ้งทิ้งลาดีน่าไปเลยครับ ไลท์เป็นโลโลวาครับ กดโลโลวาเลยครับ โซบัสเซิงได้รับตัวแค่สามตัวครับ สองตัวก่อนแล้วก็หนึ่งตัวเนาะ คอ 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 เดี๋ยวฮะ แล้วก็กดเทค ตัวนี้ครับ ออเดอร์การ์ดครับ counter blast หนึ่ง retire การ์ดหนึ่งใบครับ เพื่อที่จะ ยังไม่ถึงห้าใช่ไหมสี่โอเค เพื่อที่จะ search ลาดีลีน่าครับ แน่นอนเป็นเอาลาดีลีน่าเกรดสามแล้วกันนะ จะทำ wave ฮะตอนนี้ โอเค แล้วผมก็จะ call เป็น Girl of Flame Blossom ลาดีลีน่าเกรดสองครับ แล้วกด text ลาดีลีน่าครับ เรียกโมโมเกะโทเค็นครับ โมโมเกะโทเค็น glitter นะครับ ถ้า van เราเป็น Rorowa นะฮะ เราสามารถตีจากแถวหลังได้นะครับ skill ของโมโมเกะโทเค็นครับ retire plant token ครับ อ่าบวกห้าพันครับ ตามเอ้ย retire ตามการ์ดที่เรา ไม่ต้องบอกว่า retire กี่ใบก็ได้นะแล้วก็มันจะบวกห้าพันตามการ์ดที่เรา retire นะ ผมว่าเราเล่นแค่นี้ก็พอนะ turn หน้าเขา retire ใบเดียวไหม อืมยังไง turn หน้าเขาก็ยิงได้หมดอยู่แล้วอะ ยิงเยอะเดี๋ยว แย่เราอีกนะครับ โอเคแค่นี้นะฮะ แค่นี้แค่นี้ เอา Rorowa เปิดเลยครับหมื่นสามฮะ แล้วเราก็จะเล่นกับลาดิลีน่าไปนี้ครับวินไดครับ เป็น Evergreen Transfer ครับ แล้วก็ Elementaria Sanctitude ครับ พี จี เยอะมากเลย อ่ะ ตีต่อครับหมื่นห้าครับ ปิด Glitter Fire Card is Legalis นะครับ skill ของลาดิลีน่าครับ Glitter ครับ Soul Blast ครับ จะบวก ตามโมเมเกะโทเค็นข้างหลังครับ บวกไปหมื่นห้าครับสองหมื่นห้าโจมตีเลยครับ เพื่อตีเนาะ ถ้า van เป็น Rorowa นะครับ หลังจากนั้นเราก็ Glitter จากบนมือครับ อ่าจบการต่อสู้ที่ลาลีน่าโจมตีครับ retire โมโมเกะโทเค็นนะครับ แล้วก็ลาลีน่าครับ เพื่อที่จะ superior call ลงมาและบวกพลังตามโมโมเกะโทเค็นครับ เอ้ย จริงโมโมเกะโทเค็นมันต้องบวกไปสองหมื่นนี่หว่า เออช่างมันครับผมพลาดแล้วนะครับ มันเอาจริงมันต้องเป็นสองหมื่นนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เล่นพลาดเองเนี่ย ยังไงก็น่าจะได้แดมเดียวอยู่แล้วล่ะ ตามที่ นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นพลาดเองนะครับพลาดพลาดพลาด โอเค turn นี้จะรอดยังไงนะครับ เรามี wave สองเขามี wave นะครับ ยิงได้ตัวหนึ่งนะครับ เกรดสามอ่ะเคมีให้ยิงเลยนะครับ กับกล้องนะครับ อ๋อเมื่อกี้อ๋อไอตอนนี้ผมถามว่าเขาจั่วจากอะไรก็จั่วจากกันนิกัน กันนิวาดีกว่านะครับ สู้ยากจังแฮะ <laughs> ทำไมเด็กมันสู้ยากจังนะ ตัวหน้าเราก็ไล่เป็น Rorowa นะครับ ร่างใหม่ที่ใช้ไรกว่าเดิมคือเก่งอ่ะคือร่างนี้เก่งอ่ะ โอ้จั่วรัวๆดูดิจั่วรัวๆเลย ตัวนี้ทำเวฟได้อ่ะไม่ชอบเลยครับ ตอนนี้มีหกใบนะครับ มันเก่งอ่ะมันคือเด็กเด็กที่ตีแรงๆแบบตัวควายไตลมนี้ไม่ควรทำเวฟได้อะคุณเก็ตปะ ไม่ควรโดน limit ได้แล้วเนี่ยนะครับตัวเนี่ย แถวหน้าจะบวกตามการอธิบายครับบวกไปหมื่นสองครับ เดี๋ยวก็จะบวกไปหมื่นสี่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้ก็ไปบายนะครับตัวนี้ไม่มี rear guard นะครับ ตัวมันจะบวกหมื่นนะครับ ตีแรงชิบหายนะครับ อ่าผมปล่อยดีไหมเอา trigger หน่อยมา critical ครับสวยสวย ได้อยู่ได้อยู่ van ตีครับ บายใช่ไหม ยังไงฮะ พอเป็น Meteor Flare ครับบวกหมื่นเช่นกันนะครับ พี จี เลยดีกว่าครับ Perfect Guard ครับผม สองคลิก อย่าไป หวังกันเลยนะฮะ สองตัวนั้นสามหมื่นสี่ครับโคตรจะแรงเลยครับแรงเวอร์แรงเวอร์ เอา Perfect Guard ครับยังไง ดูดีมืออย่างหนา แล้ว deck อย่างไวอะหมดอย่างไวอะเฮ้ยบ้าไปแล้วนะคิวไหม คิวไหนมาโอโรโรวาโอหมด deck แล้วมั้งเนี่ยเหลือใบเดียวครับ ทำไงดีครับทำไงดีครับเนี่ยละเนกาเรียพีซครับ ทำยังไงดีฮะ บวกสองหมื่นห้าครับ โอเคครับ Stand and Draw ครับ โอ้จวดจวด trigger ride ครับเป็นโรลาวาเกตสองโรลาวาร่างใหม่ครับ skill นะครับ อ่า search plant token สองใบเมื่อ ride ทับร่างแรกนะครับ แล้วสั่งใช้งาน Persona ride โคตรดีเลยการใบนี้ คอครับผมเป็น โบโรมัชรูมครับ เอ่อ ใช้ไอ้นี้ก่อนดีกว่า Resolute Resolute of Peer อ่า retire นะครับ แล้วก็ search เกรดสามแล้วกันนะครับ เอามาทำ wave ต่อนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งจอดเกรดสองได้เมื่อกี้แบบกองครับ skill ฮะ อ่า มันได้รับ skill ด้วยนะครับ คือจะได้จั่วหนึ่งใบนะครับ จั่วเลย โอ้ จั่วดีฮะ จั่วดีไหมมันสามเพราะมันใช้ได้ turn ละครั้งเหรอ มาอ่านหน่อยนะ อ๋อ มันต้องมีโมโมเกะโทเค็นเยอะๆนะฮะ จริงๆเราก็ทำได้ปะ <laughs> เราทำได้ปะแต่พลังจะไม่แรงอะนะ ต้องทำใจนะครับ เรียกโทเค็นสองใบครับ skill ของโบโรมัชรูม เสกมาเลยนะครับ แล้ว call เจ้านี้ครับ counter blast หนึ่งครับ เสกครับผม เสกโมโมเกะโทเค็นครับหนึ่งตัวครับ ลงมาครับ เออผมสามารถทำได้ใช่ไหม combo ขายฝันได้ไหม มันไม่ได้บอกว่าใช้ได้กี่ครั้งต่อกี่ turn ไม่ไม่ขายเนาะไม่ไม่น่าขายนะ น่าจะทำได้นะ ผมว่าทำได้ว่ะ ผมว่า work นะครับ ผมว่า work ครับทุกทุกคน retire สองตัว retire กี่ตัวดีวะ ถ้าจะเอาตีด้วยก็สองตัวนะครับ เฮ้ยหรือสามเลยดีกว่าไหม สามเลยครับ มันจะบวกไปหมื่นห้าครับ แล้วก็ skill ได้จั่วหนึ่งครับจ่ายตัวนั้นเนาะอู้จั่วดีฮะจั่ว work จั่ว จั่วสุดตึงฮะ พอมันทิสทีเอสถือว่าไม่ได้ดีมากแต่ก็ดีอยู่นะครับ ผมสามารถกดเทคได้นะ counter blast หนึ่งครับ เดี๋ยวโมโมเกะโทเค็นอีกครับ หนึ่งตัวครับ อาจจะไม่แรงมากแล้วแต่ว่าได้อยู่ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่แปลว่าได้นะครับ <laughs> skill สองใบนี้ครับ โทเค็นแถวหลังครับ จะบวกห้าพันตานะฮะ ก็มีสองใบก็บวกหมื่นฮะ battle เลย skill ของมาทิอัสครับ van เป็นโลโลวา และมีลารีนีน่าอยู่ เสกโทเค็นหนึ่งตัวครับ เอาล่ะ ผมต้องปิด turn นี้นะครับ <laughs> โอเค battle เลยนะครับ เราต้องเอามาทิอัสโจมตีก่อน เอ้ย ทีนี้มันตีหลังได้นี่ว่า ตีหลังได้นี่เลยสองหมื่นตี โอ้โห ยัง work โคตร work ครับ ปล่อยต้องปล่อย ไม่ปล่อยซะด้วยนะครับ การนะฮะ ไปเลยครับ โมโมเกะโทเค็นเชื่อใจในตัวครับ คลิปนี้เล่นพลาดเยอะเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เล่นโลวาโลวาไงแต่ว่าอยากลองเล่นดู อ่ะตีครับหมื่นห้าครับการไหมฮะ เอ้ย อ๋อ เดี๋ยวนะ <laughs> อามิส มันไม่สามารถตีแถวหลังได้ครับ มันต้องมีลาดีน่าด้วยนะครับ ใช่ <laughs> ลืมไปมันไม่มาตีไม่ได้งั้นผมบูสตีเลยแล้วกันเนาะสามหมื่นห้าครับ ได้ไหมฮะ ไปตีใส่เฉยเลยอย่างตึงครับ ขออีก ขออีกหมื่นห้าครับ เออเอาขึ้นมือทำไมเอ่ย ปล่อยเลยนะครับ โอ้โหเฮ้ย ถือว่าดีนะ ว่าปล่อย เอ้ย ไอ้นี่ อันนี้มันบวกพลังด้วยนี่หว่า นะครับ ลืม แล้วก็ ตีเลยครับผม Rorowa ครับ skill ของ Glitter ครับ เอา ใบนี้นะครับ ไปเอาเกต เอาร่างแรกไปบ้ายนะครับ บวกคีย์ให้ตัวเองแล้วบวกห้าพันให้ Glitter หนึ่งตัวครับ แน่นอน นี่ครับ สี่หมื่นแปดฮะ เป็น สองหมื่นสาม บวก สี่หมื่นสาม ครับ ยังเข้าอยู่ครับ ห้าหมื่นแปด ครับ ได้เดียวครับ วันไรนะครับ ได้เดียวเท่านั้นเนี่ย กาดอีกไหมฮะ ไม่ไม่ได้บอกถึงราคาใช่ไหมผมเล่นถูกผมน่าจะใช่ น่าจะเล่นถูก สอง เวนไดครับ ฮิลทริกเกอร์ครับ แน่นอนฮะ ส่งให้โมโมเกะครับ โมโมเกะตีแรงมากนะครับ second check ครับ ไม่มี trigger ครับ เอาล่ะ ผมต้องปิดใน turn นี้ <laughs> โอเค สี่หมื่นห้า โจมตี vanguard ครับ มีลารีน่าในแถวตั้งเดียวกันเนาะ สามารถตีได้ สามหมื่นสามครับ ขออีกหมื่นห้านะ โอเค แล้วก็ Glitter ครับ ของลารีน่าตัวเกตสองครับ ตัว blast หนึ่งครับ บวกตาม โมโมเกะโทเค็นครับ บวกไปสี่หมื่นห้าครับ ไปเลยครับ หกหมื่นห้าพันครับ โคตรแรงนะครับ แล้วยังมี ลีน่าอีกนะฮะ โห จีจีนะฮะ ชนะได้ครับ ถือว่า เราค่อนข้างเล่นพลาดเยอะเลยนะ ก็คือ ตอนต้นเกมอ่ะ ไม่ได้บวกห้าพันแล้วก็ ยังไงอ่ะ เปิดจั่วเกินนะครับ เมาส์ผมมันชอบจั่วเกินไม่ต้องขออภัยด้วยนะ เออ